จากคำกล่าวที่ว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว ย่อมแสดงให้เห็นแล้วว่าเมืองไทยเป็นเมืองอุดมสมบูรณ์คนไทยผูกพันกับผืนนาและผืนน้ำมาตลอดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ทุ่งข้าวสีเหลืองทองเป็นแหล่งอาหารอันอุดมสมบูรณ์หล่อเลี้ยงมนุษย์มาทุกยุคทุกสมัย เช่นเดียวกับผืนน้ำที่เปรียบเสมือนแหล่งอาหารแหล่งใหญ่ เต็มไปด้วยสัตว์น้ำนานาชนิด ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลา ซึ่งมีให้คนไทยบริโภคได้ไม่หมดสิ้น สำหรับปลาน้ำจืด ได้ถูกนำมาใช้บริโภคภายในครัวเรือนและอุตสาหกรรมการค้า เนื่องจากพันธุ์ปลาน้ำจืดหลายชนิดเป็นที่นิยมรับประทานอย่างแพร่หลาย จึงทำให้เกิดการเลี้ยงปลาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ซึ่งในปัจจุบันการเลี้ยงปลาก็ได้กลายเป็นอาชีพหลักและอาชีพรองเพื่อเสริมรายได้ให้กับผู้เลี้ยงปลาจำนวนมาก ปลาน้ำจืดที่นิยมเลี้ยงกันนั้นมีทั้งปลากินพืชและปลากินเนื้อ สำหรับปลากินพืชได้แก่ปลานิลปลาตะเพียนเป็นต้น ส่วนปลากินเนื้อก็ได้แก่ปลาดุกปลาชะโดปลาบูปลาช่อนเป็นต้น ตามธรรมชาติปลาช่อนอาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำจืดทั่วๆไปเช่นแม่น้ำลำคลองหนองบึงทะเลสาบ แต่เมื่อมีผู้นิยมรับประทานมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในครัวเรือนร้านอาหารหรือภัตตาคารจึงทำให้เกิดการเลี้ยงปลาช่อนขึ้น ในปัจจุบันสิ่งแวดล้อมในธรรมชาติเริ่มเสื่อมโทรมลงมาก เนื่องจากการปล่อยน้ำเสียจากชุมชนของเสียจากโรงงานการใช้สารเคมีทางการเกษตรมากขึ้น ประกอบกับการจับปลาโดยใช้เครื่องมือผิดประเภทเป็นจำนวนมาก เป็นสาเหตุให้ปริมาณปลาในธรรมชาติลดจำนวนลงอย่างมากรวมทั้งปลาช่อนด้วย ขณะที่ความต้องการของผู้บริโภคมีมากขึ้น จึงทำให้เกิดการเลี้ยงปลาช่อนเป็นอาชีพ ในการเพาะพันธุ์ปลาช่อนแต่เดิมจนถึงปัจจุบันจะใช้วิธีการช้อนลูกปลาช่อนที่ยังรวมฝูงกันอยู่ หรือที่เกษตรกรเรียกว่าลูกครอกหรือลูกชักครอกจากหนองน้ำคลองบึงต่างๆตามธรรมชาติมาอนุบาลและเลี้ยงในบ่อดินระยะเวลาหนึ่งแล้วนำไปขายต่อให้เกษตรกรผู้เลี้ยงปลาเนื้อ จากการที่สภาพแหล่งน้ำเริ่มเสื่อมโทรมลงมาก จึงทำให้มีการเพาะเลี้ยงปลาช่อนขึ้น ซึ่งสามารถทำการเพาะได้สองวิธีคือ การเพาะพันธุ์โดยวิธีฉีดฮอร์โมน และการเพาะโดยวิธีเลียนแบบธรรมชาติ สำหรับการเพาะปลาช่อนนั้น สิ่งสำคัญอันดับแรกคือ พ่อแม่พันธุ์ การเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์นั้น ปกติเลี้ยงในบ่อดิน โดยให้อาหารคือปลาเป็ด ซึ่งเป็นปลาทะเลที่คัดไว้สำหรับใช้เลี้ยงสัตว์ ราคากิโลกรัมละ สี่ถึงเจ็ด บาท ขึ้นกับฤดูการจับปลาทะเลของชาวประมง ปลาเป็ดนี้สามารถหาซื้อได้ตามสะพานปลา หรือแพปลาทั้งของรัฐและเอกชน เช่นที่มหาชัย ยานนาวา สมุทรปราการ เป็นต้น และเพื่อเป็นการประหยัดต้นทุน การเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์สามารถผสมปลาเป็ดกับรำ เพื่อใช้เป็นอาหารปลาช่อนได้ ในอัตราส่วนตั้งแต่ สี่ต่อหนึ่ง ถึง ยี่สิบต่อหนึ่ง แล้วแต่ความเหมาะสม ปลาช่อนนั้นสามารถวางไข่ได้เกือบตลอดปี แต่จะวางไข่มากในช่วงหน้าฝน คือเดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคม และวางไข่มากที่สุดเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม แม่ปลาแต่ละตัวสามารถวางไข่ได้หลายครั้ง ในการเพาะพันธุ์ด้วยวิธีฉีดฮอร์โมนนี้ เริ่มจากการวิทย์บ่อพ่อแม่พันธุ์ เพื่อคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ที่สมบูรณ์เพศมาเพาะ ในการคัดพ่อแม่พันธุ์จะดูจากติ่งอวัยวะเพศ ซึ่งตัวผู้จะมีติ่งสามเหลี่ยม ขนาดเล็กกว่าตัวเมียเล็กน้อย ตัวเมียที่พร้อมผสมพันธุ์จะมีท้องอูม ติ่งอวัยวะเพศใหญ่กว่า และปลายมีสีชมพูแดง และขนาดพ่อแม่ปลาที่เหมาะสม ควรมีขนาดตั้งแต่ สี่ร้อยถึงหนึ่งพัน กรัม และต้องไม่อ้วนเกินไป เพราะหากปล่อยให้ปลาอ้วนแล้ว ไขมันจะไปเบียดให้รังไข่ในตัวปลา ไม่สามารถเจริญและขยายตัวได้เต็มที่ สำหรับการฉีดฮอร์โมน จะฉีดทั้งปลาตัวผู้และตัวเมีย โดยใช้ฮอร์โมนสังเคราะห์ คือบูเซอริลิน ซึ่งมีชื่อทางการค้าว่าซูปรีแฟก ตัวเมียจะฉีดฮอร์โมนในอัตรา สามสิบ ไมโครกรัม ต่อน้ำหนักปลา หนึ่ง กิโลกรัม โดยใช้ร่วมกับยาเสริมฤทธิ์ คือดอมเพอริโดน ซึ่งมีชื่อการค้าต่างๆกัน เช่น โมทิเลียม เป็นต้น ยาเสริมฤทธิ์นี้จะใช้ในปริมาณ สิบ มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักปลา หนึ่ง กิโลกรัม ส่วนตัวผู้จะฉีดฮอร์โมน สิบห้า ไมโครกรัม ต่อน้ำหนักปลา หนึ่ง กิโลกรัม ร่วมกับยาเสริมฤทธิ์ สิบ มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักปลา หนึ่ง กิโลกรัม บริเวณที่ฉีดฮอร์โมนได้แก่ บริเวณกล้ามเนื้อจากกระโดงหลังถึงเส้นข้างตัว หรือบริเวณช่องท้อง ถ้าผู้ฉีดมีความชำนาญ ขอแนะนำให้ฉีดเข้าช่องท้อง เพราะผนังบุช่องท้องภายในมีเส้นเลือดฝอยอยู่มาก ทำให้สามารถดูดซึมฮอร์โมนที่ฉีดได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ถ้าผู้ฉีดยังไม่มีความชำนาญ ควรฉีดบริเวณกล้ามเนื้อ เนื่องจากจะเกิดอันตรายน้อยกว่า เพราะถ้าฉีดบริเวณช่องท้องอาจพลาดไปโดนอวัยวะภายใน เป็นอันตรายต่อพ่อแม่พันธุ์ได้ หลังจากฉีดฮอร์โมนสังเคราะห์และยาเสริมฤทธิ์แล้ว ก็จะนำพ่อแม่พันธุ์ปลาช่อนไปใส่ในถังไฟเบอร์ขนาด ห้าร้อย ลิตร จำนวนหนึ่งคู่ หลังจากนั้นประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ชั่วโมง ปลาก็จะมีการผสมพันธุ์และวางไข่ ไข่ปลาช่อนที่ได้จะมีลักษณะกลมขนาดเล็ก เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร มีสีเหลืองอ่อนใส มีหยดน้ำมันอยู่ส่วนบน เป็นไข่ลอย มีไขมันมาก ถ้าเป็นไข่ที่ดีจะมีลักษณะใส ส่วนไข่เสียจะทึบ ไข่ปลาช่อนจะลอยเป็นแพอยู่เหนือผิวน้ำ โดยมีอัตราการฟักเป็นตัวประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยตัวเมียจะวางไข่คราวละประมาณ แปดพันถึงเก้าพัน ฟอง หลังจากได้ไข่ปลาช่อนแล้ว ก็จะทำการเก็บไข่ปลาช่อน โดยสามารถทำได้สองวิธีคือ ใช้สวิงช้อนไข่ไปอนุบาลต่อ หรืออีกวิธีหนึ่งคือ ใช้วิธีเปิดน้ำเข้าในถังเบาๆ โดยฉีดให้น้ำวน แล้วล้นออกข้างนอกตรงกลางถัง แล้วไข่จะไหลตามน้ำลงท่อ ไปลงในสวิงขนาดใหญ่ หรือกระชังผ้าโอล่อนแก้วที่กางรออยู่ จากนั้นก็นำไข่ไปฟักในถังไฟเบอร์ ขนาดเล็กที่ใส่น้ำสูง สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร โดยมีการให้อากาศไม่แรงมากนัก เพื่อให้ไข่ได้มีการพลิกหมุนเวียนไปมา ถ้าไม่ให้อากาศจะทำให้ไข่เสียเป็นจำนวนมาก หลังจากนั้น หนึ่งถึงสอง วัน ไข่ก็จะฟักเป็นลูกปลาช่อนวัยอ่อน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของอากาศและน้ำ ถ้าอุณหภูมิสูง ไข่สามารถฟักตัวได้เร็ว เมื่อไข่ฟักจะมองเห็นเป็นตัวเล็กๆสีดำ ช่วงนี้จะทำการย้ายลูกปลาไปใส่ถังไฟเบอร์ขนาด สอง ตัน ในอัตรา ห้าร้อย ตัวต่อตารางเมตร ใส่น้ำให้มีระดับความสูง สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร เพื่อให้ปลาผุดน้ำได้สะดวก นอกจากนี้ควรใส่ผักบุ้งหรือเชือกฟางลงไปด้วย เพื่อให้ลูกปลาเกาะอยู่ตามผักบุ้งหรือเชือกฟางที่ใส่ไว้ ลูกปลาช่อนที่ฟักออกมานี้ จะใช้ส่วนท้องลอยน้ำ ซึ่งบริเวณท้องนี้เองจะมีถุงไข่แดง ซึ่งเป็นแหล่งอาหารสำหรับลูกปลาวัยอ่อนระยะแรก หลังจากนั้น สองถึงสาม วัน ถุงไข่แดงก็จะยุบไป เมื่อถุงไข่แดงยุบก็จะให้อาหารธรรมชาติที่มีชีวิตแก่ลูกปลา นั่นก็คือไรแดงหรือไรน้ำชนิดอื่นๆ โดยให้ครั้งละน้อยๆ แต่บ่อยครั้งในช่วงเช้ากลางวันเย็นและกลางคืน โดยเฉพาะในช่วงเย็นจะให้มากเป็นพิเศษ หากไม่ให้ไรแดงในตอนกลางคืน ในช่วงนี้ควรย้ายลูกปลาช่อนมาที่บ่ออนุบาลโดยใช้สวิงช้อนลูกครอกก่อนแตกฝูงเพราะหากปล่อยให้แตกฝูงจะช้อนรวบรวมลูกปลาช่อนได้ลำบาก บ่ออนุบาลจะเป็นบ่อปูนขนาดหกตารางเมตรและให้อากาศแรงขึ้น อาหารในช่วงนี้คือไรแดงประมาณสองอาทิตย์ลูกปลาจะเริ่มโตขึ้นมีสีแดงขึ้นและมีพฤติกรรมรวมเป็นกลุ่ม เราเรียกลูกปลาช่วงนี้ว่าลูกครอกหรือลูกชักครอกซึ่งจะยังผุดน้ำเป็นระยะตลอดเวลา นอกจากการเพาะพันธุ์โดยวิธีฉีดฮอร์โมนแล้วยังสามารถเพาะพันธุ์ปลาช่อนโดยวิธีเลียนแบบธรรมชาติโดยเตรียมบ่อดินขนาดครึ่งไร่ถึงหนึ่งไร่ และพยายามจัดสิ่งแวดล้อมในบ่อให้เหมาะสมเหมือนธรรมชาติแล้วปล่อยพ่อแม่พันธุ์ในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ด้วยปลาเป็ดผสมรำในตอนเช้าหรือเย็นประมาณ สองจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักปลา คอยดูแลคุณภาพของน้ำเมื่อปลาวางไข่ตัวผู้จะคอยเฝ้าอยู่เพื่อรอให้ไข่ฟักเป็นตัว ปล่อยให้ลูกปลาโตจนเป็นลูกครอกจึงทำการรวบรวมลูกปลาไปอนุบาลต่อ ลูกปลาที่ได้จากการฉีดฮอร์โมนหรือจากวิธีเลียนแบบธรรมชาติจะต้องทำการคัดลูกปลาให้มีขนาดใกล้เคียงกันไปปล่อยในบ่อขนาดห้าสิบตารางเมตรในอัตราห้าสิบตัวต่อตารางเมตร จะเลี้ยงเป็นเวลา สิบถึงสิบสี่ วัน โดยมีการให้อากาศประมาณ หนึ่งถึงสอง จุด หรือใช้ท่อเอสลอนเจาะรู ระยะแรกใส่น้ำให้ลึก สามสิบเซนติเมตรและค่อยๆเพิ่มความลึกเป็น ห้าสิบเซนติเมตร ช่วงระยะแรกนี้ให้ไรแดงอยู่และค่อยๆเปลี่ยนจากไรแดงมาเป็นปลาเป็ดบดละเอียด หรือเริ่มฝึกให้กินอาหารเม็ดโปรตีนสูงสำหรับปลาช่อนเล็กและถ่ายน้ำวันละครั้งด้วย เมื่อลูกปลามีขนาด หนึ่งถึงสอง นิ้วก็สามารถนำไปเลี้ยงต่อในบ่อดินได้ ซึ่งบ่อดินที่ใช้อนุบาลนี้ควรจะเป็นบ่อเล็กขนาดครึ่งไร่ถึงหนึ่งไร่เพื่อสะดวกในการดูแล อาหารสำหรับช่วงนี้เป็นปลาเป็ดและอาจทำการถ่ายน้ำด้วยก็ได้ หลังการอนุบาลในบ่อดินสักระยะหนึ่ง ปลาจะมีขนาดโตขึ้นไม่เท่ากันซึ่งเป็นธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตโดยทั่วไป ช่วงนี้เกษตรกรผู้เลี้ยงปลาช่อนส่วนใหญ่ใช้อวนมาลากเพื่อคัดขนาดของปลา หากปล่อยให้ปลาใหญ่อยู่รวมกับปลาเล็กโดยไม่มีการคัดขนาดแล้วปลาใหญ่ก็จะกินปลาเล็กจนหมด เมื่อลูกปลาในบ่ออนุบาลมีขนาด สี่ถึงห้า นิ้ว ก็จะทำการย้ายไปเลี้ยงในบ่อเลี้ยงต่อไป ใช้เวลาเลี้ยงอีกประมาณ สี่ เดือนก็สามารถจับขายได้ ในช่วงนี้ยังให้อาหารได้แก่ปลาเป็ดบดผสมรำละเอียด โดยใช้อัตราส่วนตั้งแต่ สี่ต่อหนึ่ง ถึง ยี่สิบต่อหนึ่ง ดังกล่าวมาแล้ว และผสมหัวอาหารหรืออาหารเสริม ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักอาหารทั้งหมด ให้อาหารปลาในอัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักปลาทั้งหมด เกษตรกรบางรายอาจใช้ปลาบด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และหัวอาหาร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มี ในช่วงที่เลี้ยงหากเลี้ยงปลาในอัตราหนาแน่นมาก จะต้องถ่ายเทน้ำตลอดเวลา แต่ถ้าปล่อยปลาลงเลี้ยงในอัตราต่ำ ควรถ่ายน้ำตามความเหมาะสม เมื่อรวมระยะเวลาทั้งหมดแล้ว จะใช้เวลาเลี้ยงปลาช่อนประมาณ หกถึงเจ็ด เดือน เป็นช่วงอนุบาล สอง เดือน และช่วงเลี้ยงเป็นปลาเนื้อจนขายอีก สี่ถึงห้า เดือน ปลาช่อนที่ได้จะมีขนาด หนึ่งถึงสอง ตัวต่อกิโลกรัม ผลผลิตปลาช่อนที่ได้นั้นจะดีหรือไม่ดี ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงและการดูแลเอาใจใส่ของเกษตรกรเอง เช่น จากการปล่อยลูกปลา หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัว เลี้ยงประมาณ หก เดือน ในบ่อ สอง ไร่ สอง งาน จะได้ผลผลิตรวม หกพัน กิโลกรัม เป็นต้น การขนส่งลำเลียงปลาช่อนจะใช้ลังไม้ที่ภายในบรรจุสังกะสี ใส่น้ำประมาณครึ่งลัง โดยใส่ปลาช่อนประมาณ ห้าสิบ กิโลกรัมต่อลัง ตลาดปลาช่อนมีการส่งจำหน่ายทั่วประเทศ เช่นในกรุงเทพมหานคร ส่งไปที่คลองเตยเป็นต้น หรือภาคเหนือ ตลาดอยู่ที่เชียงใหม่ ลำปาง นครสวรรค์ พิษณุโลก เป็นต้น สถานที่จำหน่ายปลาช่อนก็จะมีทั้งตลาดสด ห้องอาหาร และภัตตาคารขนาดเล็กและใหญ่ ซึ่งจะมีพ่อค้าคนกลางดำเนินการ ในการเลี้ยงปลาช่อน สามารถทำการเลี้ยงได้ปีละสองครั้ง เมื่อเสร็จสิ้นจากการเลี้ยงครั้งแรก จะทำการวิทบ่อให้แห้ง แล้วตากบ่อใส่ปูนขาว เพื่อทำความสะอาดเนื่องจากบ่อที่เลี้ยงนานๆ พื้นก้นบ่ออาจจะเน่าหรือมีเชื้อโรคได้ ดังนั้นจึงต้องมีการทำความสะอาดบ่อ เพื่อเตรียมรับลูกครอกอีกชุดหนึ่งต่อไป ระหว่างช่วงที่เลี้ยงครั้งที่หนึ่ง จะมีการอนุบาลลูกปลาชุดต่อไป เมื่อจับปลาบ่อที่หนึ่งหมดแล้ว จึงทำการเตรียมบ่อเพื่อนำปลาชุดที่สองที่อนุบาลไว้มาเลี้ยงในบ่อต่อไป หรือเกษตรกรบางรายอาจซื้อลูกปลาตัวใหญ่มาเลี้ยงก็มี โรคปลาช่อนที่พบมักเป็นโรคที่เกิดจากแบคทีเรีย ชนิด แอโรโมนาส ไฮโดรฟิลา เฟล็กซิแบคเตอร์ คอลัมนาริส และชนิดไมโครแบคทีเรียม อาการที่พบมีหลายอาการคือ ผิวหนังบริเวณเกล็ดมีอาการตกเลือดเป็นจุดแดงๆ เมื่อมีอาการรุนแรงขึ้น เกล็ดหลุด และเป็นแผลเน่าถึงเนื้อปลาและตายในที่สุด สีของตัวผิดปกติเป็นสีขาวซีดหรือแดงช้ำ ผิวหนังเมือกมากผิดปกติ ลักษณะการว่ายน้ำผิดปกติ เสียการทรงตัว ว่ายน้ำตะแคง เอาข้างตัวถูหรือซุกตามขอบบ่อ เหงือกสีซีด ปลาช่อนหายใจไม่สะดวก ตาฟาง ขาวขุ่นและบอดในที่สุด บริเวณช่องท้องปลาช่อนบวมผิดปกติ ครีบเปื่อย แหว่ง กินอาหารน้อยลง นอกจากนี้ยังมีโรคที่เกิดจากพยาธิภายนอก เช่น เห็บระฆัง ปลิงใส และเชื้อรา เป็นต้น สำหรับค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงปลาช่อน จะมีค่าใช้จ่ายที่สำคัญได้แก่ ค่าพันธุ์ปลา ค่าขุดบ่อ และค่าอาหาร ค่าอาหารปลานี้ถือได้ว่าเป็นค่าใช้จ่ายในการลงทุนเลี้ยงมากที่สุด ซึ่งเกษตรกรพยายามลดต้นทุนโดยการใช้ปลาเป็ดมากกว่าอาหารเม็ด เพราะราคาถูกกว่า แต่ไม่ได้คำนึงถึงคุณค่าทางโภชนาการของอาหารที่ดีกว่า เนื่องจากอาหารเม็ดให้โปรตีนสูง ปลาช่อนเป็นปลาที่ได้รับความนิยมเลี้ยงกันอย่างแพร่หลาย ดังนั้นเกษตรกรหลายท่านจึงหันมาเริ่มลงทุนในการเลี้ยงปลาช่อนกัน แม้ว่าในระยะแรกจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการสูงบ้างก็ตาม แต่ให้ผลกำไรตอบแทนแก่เกษตรกรได้เป็นอย่างดี จนทำให้เกิดการเลี้ยงปลาช่อนเป็นอาชีพ ขณะนี้ปัญหาที่มีอยู่อาจจะเป็นในเรื่องของอาหารเม็ด ซึ่งมีราคาแพง ทำให้เกษตรกรหันไปนิยมเลี้ยงด้วยปลาเป็ดกันมาก แต่ต่อไปคาดว่าในอนาคตจะมีการพัฒนาอาหารเม็ดให้มีคุณภาพดีขึ้นและราคาถูกลง เพื่อที่เกษตรกรจะสามารถซื้ออาหารเม็ดไปใช้เลี้ยงปลาช่อนได้อย่างมีกำไร การเลี้ยงปลาช่อนเป็นอาชีพซึ่งมีรายได้ดี มีผลกำไร และคนนิยมบริโภคมาก การติดต่อซื้อขายก็สะดวก เพราะมีคนกลางมารับซื้อถึงที่ นอกจากนี้การขนส่งและลำเลียงก็สามารถทำได้ง่าย และมีแนวโน้มว่าตลาดปลาช่อนจะมีราคาดีขึ้น จึงทำให้การเลี้ยงปลาช่อนเป็นอาชีพที่น่าจับตามองอีกอาชีพหนึ่ง สำหรับเกษตรกรท่านใดที่มีความต้องการหรือสนใจจะปรึกษาเรื่องของปลาช่อน ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยง การเพาะพันธุ์ การดูแล และรักษาอาการของโรคที่เกิดกับปลา ก็สามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่หรือนักวิชาการกรมประมง ได้ที่สถานีประมงน้ำจืดจังหวัดสิงห์บุรี สถานีประมงน้ำจืดจังหวัดสุพรรณบุรี สถานีประมงน้ำจืดทุกแห่ง และหน่วยงานประมงทุกแห่ง เพื่อแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาช่อน และเจ้าหน้าที่กรมประมงทุกท่าน ก็พร้อมที่จะร่วมมือกับเกษตรกร เพื่อพัฒนาการเลี้ยงปลาช่อน ให้เป็นอาชีพที่ทำรายได้สูงให้กับเกษตรกรต่อไป